What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ คลิปนี้นะครับ เราจะดูดวงของชาวปีชวด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ดวงการงานการเงินความรักนะครับผม ดูกันแบบง่ายๆเลยครับ แถวแรกนะครับ เท่ากับต้นปี แถวกลางเท่ากับกลางปี แถวสุดท้ายนะครับ เท่ากับท้ายปีนะครับผม เรามาเริ่มดูกันเลยครับ ดวงการงานการเงินของคุณนะครับผม ท่านจะรู้สึกเมตตาสงสารนะครับผม มีอุปสรรคเข้ามาบ้างครับผม สิ่งดีๆ จะเข้ามา ถึงแม้จะมีอุปสรรคเห็นไหมครับ รูปใบแรกเลยครับผม จะมีคลื่นเข้ามานะครับผม กระทบบ้าง แต่ว่าคุณจะไม่รู้สึกอะไรครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ เป็นรูปหญิงสาว Queen of Cups นะครับผม นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับผม ถือถ้วยรางวัลอยู่ เดือนมกราคมกุมภานะครับ คุณจะมีเกณฑ์เพื่อนจะมาขอยืมเงินนะครับผม และคุณจะเมตตาสงสารช่วยเหลือคนอื่นนะครับผม พอไพ่ใบแรกนะครับ บ่งบอกถึงการช่วยเหลือคนอื่น ก็มีเกณฑ์นะครับผม เรื่องการงานการเงินอาจจะมีธุรกิจอื่น บริษัทอื่น มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับผม การงานการเงินของคุณในเดือนนี้ ก็จะมีการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เมตตาคนอื่น เพราะคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับผม การงานการเงินของคุณดีอยู่แล้วนะครับผม และคุณจะได้ช่วยเหลือสมหวังนะครับผม แต่มีการตัดสินใจอย่างยุติธรรมนะครับผม คุณจะได้ชั่งใจว่าธุรกิจการงานตัวนี้จะช่วยหรือไม่ช่วยนะครับผม หรือว่าเจ้านายของคุณจะขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับผม ให้คุณไปทำงานในสิ่งที่คุณไม่อยากทำนะครับผม แต่คุณจะได้ทำครับผม ยังไงจะต้องทำครับผม จะต้องช่วยงานในสิ่งนี้นะครับ แต่ยังไงต้นเดือนคุณจะใช้ความเที่ยงตรงของคุณนะครับ ถ้าว่าคุณไม่อยากทำคุณจะไม่ทำนะครับ คุณจะมีความยุติธรรมให้กับตัวเองมากครับผม แต่ยังไงนะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับ มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ พ่อหมอไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับผม พอดูจากไพ่ใบที่สองนะครับ จะเป็นผู้ใหญ่มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับผม ในต้นเดือนนี้นะครับ และสิ่งที่ผู้ใหญ่ขอเนี่ยครับ คุณจะปฏิเสธไป แม่นไม่แม่นไม่รู้นะครับ แต่พ่อหมอเชื่อว่าไพ่พ่อหมอแม่นที่สุดนะครับผม ดูจากกลางไพ่กลางไพ่แถวกลางนะครับ คุณจะตัดสินใจพลาด และคุณจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนะครับผม ในเมื่อผู้ใหญ่มาขอแล้ว คุณกลับปฏิเสธนะครับผม แต่ยังไงนะครับ ผู้ใหญ่ก็เมตตาคุณอยู่ดีครับผมไม่ต้องคิดมากครับ กลางเดือนธุรกิจการงานเจ้านายคุณ ถึงแม้คุณจะปฏิเสธไปด้วยเหตุผลใดๆนะครับผม เขาก็ยังดูแลคุณอย่างดีนะครับบริษัทนี้หรือเจ้านายของคุณนะครับ หรือพ่อแม่ของคุณผู้ใหญ่ใจดีของคุณนะครับผม คุณจะรู้สึกเศร้าโศก ไม่น่าเลย ทำไมเราไม่ช่วยผู้มีพระคุณกับเรา นะครับหรือผู้ใหญ่ เราไปปฏิเสธเขาทำไม นะครับผม แล้วคุณยังไงครับผมคุณเยอะยังได้โชคลาภอยู่ดีครับผม ผู้ใหญ่จะเห็นความดีในตัวคุณอยู่ดีครับเพราะคุณเป็นคนซื่อนะครับไพ่ใบที่สามนะครับบ่งบอกว่าคุณเป็นคนซื่อ นะครับตรงไปตรงมา ไม่อยากทำก็ไม่ทำครับผมปฏิเสธก็ปฏิเสธยังไงเขาจะเห็นตรงนี้ครับผม นะครับผู้ใหญ่ใจดีจะเห็นตรงนี้นะครับ บริษัทองค์กรคุณจะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วคุณจะได้งานครับผมได้โชคลาภในกลางเดือนจะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีการเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณนะครับผมถึงแม้ คุณจะปฏิเสธไปนะครับ ช่วงนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาคุณจะมีความมั่นคงในทางด้านจิตใจ นะครับเพื่อนฝูงจะคอยปกปักคุ้มครองคุณนะครับคอยแนะนำให้คำปรึกษาคุณนะครับผม แต่ว่า ในหัวของคุณนะครับจะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทอง นะครับในมือหาแต่เงินนะครับผม ในเท้าก็วิ่งเหยียบเงินเหยียบทองไว้ตลอด นะครับผมช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับ หาเงินหาทอง ระวังเรื่องกฎหมายนะครับ จะมีเกณฑ์ให้คุณปรับปรุง นะครับเรื่องภาษีเรื่องต่างๆนะครับ ปีนี้นะครับอะไรก็ดูดีไปหมดเลยครับมีความสมบูรณ์มีเจอความเจริญรุ่งเรือง เป็นคนที่รักธรรมชาติ คุณนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างในปีนี้นะครับผม ชาวปีชวดปีนี้ มีความสุขที่สุดนะครับผมทางด้านการเงินความรัก นะครับผม มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมีความสมบูรณ์มีความเป็นเจ้าของชอบความหรูหราในปีนี้ นะครับเป็นคนมีความรับผิดชอบ มีความรู้ดีในทางด้านธุรกิจมากเลยครับ นะครับ ใครเอาธุรกิจผ่านมาให้คุณเห็น คุณสามารถทำเลียนแบบได้เดี๋ยวนี้ นะครับปีชวดเป็นแบบนี้แหละครับในปีนี้ นะครับผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงครับผมช่วงนี้ เป็นคนที่ทนุถนอมตัวตัวเองมากนะครับซื้อครีมอย่างดีนะครับมาบำรุงรักษาตัวเองนะครับผมกินยาอย่างดีอาหารอย่างดี อย่างอย่างดีนะครับถั่วเหลืองอย่างดีถั่วเขียวอย่างดี น้ำตาลทรายแดงอย่างดีโอ้โหเป็นคนรักตัวเองมากๆครับในเดือนนี้ ตุลาพฤศจิธันวาคุณจะมีความสุขกับการเงินมากครับมีความมั่งคั่งนะครับ แต่ว่าต้นปีนะครับทำใจนิดนึงนะครับ จะต้องมีเหตุให้ช่วยเหลือบุคคลอื่น นะครับมีคนใช้คุณทำงานนะครับคุณจะรู้สึกไม่อยากทำเลยนะครับแล้วคุณจะปฏิเสธไป คุณจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนะครับว่าทำไมไม่ถึงไม่ช่วยเขา ไม่ทำตามคำสั่งเขาไม่งั้นธุรกิจคุณจะดีกว่านี้การเงินคุณจะดีกว่านี้นะครับ นะครับแต่ยังไงตัดสินใจไปแล้วนะครับ ยังไงคนรักของคุณก็จะรักคุณนะครับผม ธุรกิจการงานผู้ใหญ่ใจดีก็จะคอยปกปักคุ้มครองคุณครับผม ส่วนเรื่องความรักนะครับ ต้นปีนะครับ คุณจะเมตตาสงสารแฟนเป็นพิเศษ นะครับเหมือนแฟนคุณทำงานหนักมาก คอยปกปักคุ้มครองคุณคอยเอาเงินให้คุณนะครับ เลี้ยงคุณเอาใจคุณเป็นอย่างดีคุณอยากไปไหนเขาก็พาไปนะครับผม นะครับพ่อหมอดูจากไพ่นะครับ เขาเอาใจคุณเป็นอย่างดีนะครับ แต่คุณกลับมองไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำตรงนี้ครับผม เขาให้คุณให้ความรักคุณที่ดีที่สุดแต่คุณกลับมองไม่เห็นนะครับผม เขารู้สึกน้อยใจลึกๆนะครับผม แต่ว่า ยังไงนะครับเขาก็รักคุณที่สุด และคุณจะรู้สึก ว่าเศร้าโศกเสียใจอะครับผม ไพ่ใบที่สี่นะครับ คุณจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจในกลางเดือน นะครับกลางปีนี้คุณจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ทำยังไงได้ครับผมก็คนมันยุ่งเรื่องงานนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องความรักเท่าไหร่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม ความรักของคุณจะแช่มชื่นนะครับผม ยังไงแฟนคุณจะเป็นเป็นผู้ใหญ่อะครับผม คอยปกปักคุ้มครองดูแลครอบครัวคุณจะแช่มชื่นในปีนี้มีความสุข นะครับทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับผม ชาวปีชวดในปีนี้ บุญกุศลมาหนุนนำคุณแล้วครับผมสิ่งดีๆเจอแฟนก็ดีทำอะไรก็ดีนะครับจิตใจคุณมีความแน่วแน่ ในความรักมากเลยครับผมไม่ค่อยมองคนอื่น นะครับผมใครเข้ามาจีบคุณคุณก็ไม่สนใจนะครับเพราะในหัวคุณคิดแต่เรื่องเงิน นะครับผมในหัวคุณคิดแต่เรื่องเงิน ไม่ค่อยคิดในเรื่องความรักแล้วครับผม นะครับชาวปีชวดในปีปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมคิดแต่เรื่องเงินเพราะความรักคุณสมบูรณ์ไปทุกอย่างอยู่แล้ว นะครับคนรักคุณให้คุณทุกอย่างนะครับท่านที่ยังโสดก็แบบ พ่อแม่รักคุณอยู่แล้วไม่ค่อยต้องการในความรักคนอื่นนะครับผม มีก็ได้ไม่มีก็ได้สบายสบายนะครับผม ชาวปีชวดสุขสบายทางด้านเรื่องความรักการเงินอยู่แล้วนะครับผม และท้ายปีนะครับพฤศจิกธันวาความรักคุณแช่มชื่นสุดๆนะครับมีความรักที่ดีมากๆนะครับคนรักก็ดีพ่อแม่ก็ดีเอาอกเอาใจลุงเอาอกเอาใจนะครับแถมตัวเองยังเป็นคนรักตัวเองที่สุด นะครับผมทนุถนอมในตัวเองบำรุงความรักอย่างดีพาตัวเองไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ไปเที่ยวกับครอบครัวโอ้โหชีวิตความรักมีความสุขมากครับ โอเคครับ คำทำนายก็เป็นประมาณนี้ครับ แม่นไม่แม่นก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ พ่อหมออ่านทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากให้ดูดวง ระบุเป็นรายวันนะครับอย่างเช่นดูดวงวันอาทิตย์ เกิดปีขานก็ระบุไว้นะครับเดี๋ยวพ่อหมอดูให้นะครับ ระบุไว้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ขอให้ชาวปีชวดนะครับพบกับความสุขความเจริญรวยสิบล้านร้อยล้านพันล้าน รวยที่สุด สบายที่สุด สุขสบายที่สุดสุขภาพแข็งแรงที่สุด สิ่งดีๆเจอมากมายที่สุด นะครับ ครอบครัวรักคุณมากมากที่สุด นะครับ ยังมีคำทำนายมากมายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันครับ สวัสดีครับ